นี่คือโบสถ์หลังเก่าวัดหัวกระสังอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นโบสถ์ที่ร้างลงเนื่องจากมีการย้ายวัดไปสร้างที่ใหม่ติดริมถนนเพราะพื้นที่เดิมมีความคับแคบ ผมได้สอบถามไกด์พี่แดงซึ่งเป็นชาวบ้านหัวกระสังได้เล่าให้ฟังว่าแรกเริ่มวัดหัวกระสังสร้างโดยชาวไทยพวนราวสมัยรัชกาลที่ 3โดยสร้างภายในหมู่บ้านสมัยนั้นยังไม่มีโบสถ์มีเพียงศาลาและกุฏิสงฆ์ต่อมาได้เกิดไฟไหม้จึงย้ายออกมาสร้างในสถานที่ที่2ในสมัยรัชกาลที่ 5ก็คือบริเวณโบสถ์หลังนี้ ต่อมาสมัยหลวงพ่อเหลือเป็นเจ้าอาวาสราวสมัยรัชกาลที่ 8ท่านจึงได้ดำริให้ย้ายวัดออกไปริมถนนเส้นหลักเพื่อความสะดวกในการคมนาคมและพื้นที่เดิมมีความคับแคบเกินไป โบสถ์หลังนี้จึงกลายเป็นโบสถ์ร้างนับแต่นั้นมาปัจจุบันชาวบ้านได้เริ่มเข้ามาดูแลแม้จะยังไม่เรียบร้อยดีเพราะถูกปล่อยร้างมานานโดยการมุงหลังคาใหม่และฉาบปูนบริเวณที่ชำรุด หลวงพ่อดำพระพุทธรูปองค์เดิมได้ถูกอัญเชิญไปไว้ที่ศาลาการประเรียนที่วัดแห่งใหม่ครับ
ตรงนี้ครับเป็นโบสถ์เก่าของวัดหัวกระสังอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะ เป็นโบสถ์ที่ร้างแล้วแหละ เขาย้ายวัดออกไปติดริมถนนนะ ก็เลยถูกทิ้งร้างแต่ชาวบ้านเขาก็อนุรักษ์ไว้อยู่นะครับมีร่องรอยในการต่อเติมหลังคา แล้วก็มีการฉาบปูน ผมเข้ามาภายในโบสถ์หลังนี้แล้วนะครับก็บรรยากาศด้านในเนี่ยก็คือทรุดโทรมไปหมดแล้ว พื้นก็เต็มไปด้วยมูลของนกพิราบนะพื้นก็เต็มไปด้วยมูลของนกพิราบ ส่วนฐานจุกชีพระนะก็อัญเชิญพระออกไป ช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ที่เป็นส่วนประกอบของหลังคาเนี่ยก็รื้อลงมาแล้วก็เก็บไว้ด้านในตรงนี้ครับก็ผุพังไปหมดแล้วนะ ผุพังหมดแล้ว แต่หลังคาเขาอนุรักษ์ใหม่นะ